สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะจะมากับหัวข้อที่ว่าจะถามว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้แซบกันไหมในช่วงนี้ก็อยู่ใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนาะ อ่าต้องอยู่ในสถานะที่แบบได้รู้จักกันแล้วได้พูดคุยกันแล้วนะคะแล้วก็ดูแบบว่าเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะอืมยังไงก็ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นนึกถึงเรื่องที่คุณอยากรู้ว่าเอ้ยฉันกับเขาจะได้แซบกันไหมนะเออบางคนอาจจะถามในในเกณฑ์ของปีนี้ในหนึ่งเดือนนี้ในสามเดือนนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะอันนี้เป็นกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองแรกนะจ๊ะมาตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นของคนกองแรกนะว่า เฮ้ยเราจะได้แซบกับเขาไหมในปีนี้ในหนึ่งเดือนนี้หรือในสามเดือนนี้แล้วแต่ที่เรากำหนดนะเออจะได้มีโอกาสแซบกับเขาไหมเขาคนนั้นที่คุณถามถึงต้องเขาเรียกว่าอะไรรู้จักกันอยู่แล้วนะคะมีการพูดคุยมีการทำความเข้าใจมีทำความรู้จักกันแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะดูได้ทุกเพศนะคะมาดูซิว่า เอ่อเขามีความคิดที่อาจจะแอบแซบกับเราบ้างหรือเปล่าเออมาดูความคิดเขาก่อนมา ส่วนความคิดฝั่งเราไม่ต้องดูหรอกมาดูคลิปนี้มาดามรู้นะหืม มาดูความคิดฝั่งเขาดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกอยากจะแอบแซบกับเราบ้างไหม ขอห้าใบค่ะเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงมีความรู้สึกอยากจะแอบแซบกับคนกองที่หนึ่งไหม อืมอ๋อคุณก็ดีลกับคนเจ้าชู้หลั่นล้าพอสมควรนะจ๊ะจิตใต้สำนึกฉันว่าเขาก็อยากอยู่นะเออ อ่าคิงเหรียญห้าเหรียญ สามไม้ทำพลานแล้วก็สี่ถ้วยจริงๆก็อยากจะแอบแซบอยู่แต่ไม่รู้ว่าด้วยฐานะบางอย่างของเขาหรือเปล่าหรือบทบาทในหน้าที่สังคมบทบาทที่คุณรู้จักกันอ่ะ มันเหมือนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าตอนนี้มันอาจจะดูไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าอยากไหมก็ก็อยากเหมือนกันนะอยากแลกเปลี่ยนบางทีอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่ามีอะไรกันแซบกันแต่อาจจะอยากแลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกเอ่อทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นว่าเออจะเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าช้าๆได้พาเล่มงามอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ถ้าถามว่ามีความคิดบ้างไหมมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีก็ยังมีอาจจะยังแอบคิดแอบจินตนาการอยู่แต่ว่าถ้าเกิดในช่วงนี้เขารู้สึกว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีหรือจังหวะที่เหมาะสม เออแต่ว่าบางอารมณ์ฉันบอกเลยนะว่าถ้ามันจะ spark ติดมันก็ spark ติดนะจ๊ะเขาพร้อมที่จะแบบว่า เอ่อทิ้งทุกอย่างเพื่อไปโฟกัสคุณนะคะถ้าถามว่าอยากแอบไหมก็ก็อยากแอบแซบกับคุณอยู่แต่ว่าหนึ่งอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของความสัมพันธ์ได้อ่าแล้วก็บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาแบบหลังจากมีอะไรกันแล้วอะเออเขาอาจจะกลัวว่าเฮ้ยคุณจะตามจิกไหมคุณจะนู่นจะนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเขาอยากคุยกันก่อนอะว่าจะอยู่ในลักษณะไหนของความสัมพันธ์แต่จริงๆก็อยากแอบแซบอยู่นั่นแหละเออ อ่ะมาดูกันว่า แล้วแต่คนกำหนดนะในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปแล้วกันมาอืม บางคนก็อาจจะถามถึงในปีนี้ก็ได้แล้วแต่คุณนะจ๊ะคุณกับเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงอยู่เนี่ยจะมีโอกาสได้แอบแซบกันไหม ในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้คะขอห้าใบเป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสดูกันขำๆไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ อืม Empress Magician มาอีกแล้วนะคะ อ่า Hangman จริงๆรู้สึกเหมือนมีมีการอ่อยมีการอ้อยเหมือนมีโอกาสอะไรบางอย่างอยู่แต่มีใครบางคนอาจจะติดสถานะ friend zone แล้วก็เลยไม่กล้าหรือว่ากลัวบอกว่าเฮ้ยที่เขาอ่อยที่เขาอ้อยมาเนี่ยฉันแบบคิดไปเองหรือเปล่านู่นนี่นั่นอ่ะเออจริงๆถ้าเกิด ใครบางคนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะเริ่มกล้าที่จะมีชั้นเชิงในการแบบว่าเริ่มต้นบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้เรามองว่ามีโอกาสได้แอบแซบอยู่นะเออแต่ว่าเป็นการแอบแซบที่อาจจะออกแนว friend with benefit ออกแนวแบบว่ามันไม่มีสถานะเออได้แค่แซบกันเฉยๆอารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะถึงอกถึงใจอืมเขาคนนั้นค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะแพรวๆแล้วก็เชี่ยวชาญนะจ๊ะแล้วก็ออกแนวอึกถึกทนได้เหมือนกันนะอืมดุดุได้นิดนึงแต่เรามองว่าใดๆแล้วอ่ะเขาให้เกียรติคุณค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดคุณไม่โอเคคุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเขาก็จะไม่ไม่ทำนะคะเออแต่ถามว่ามีโอกาสไหมเรามองว่ากองนี้มีโอกาสนะเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสที่จะได้แอบแซบกับเขาแต่ว่า ต้องกล้าแล้วก็ต้องออกจาก friend zone บางอย่างด้วยนะแล้วก็ เอ่อการมีอะไรกันมันไม่สามารถแลกความรักได้นะคะอันนี้เราต้องเข้าใจนะสำหรับคนกองนี้มีอะไรกันได้แต่อาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะอืมยังไงก็ดูกันเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าคุยคุยกันอยู่สถานะไม่ชัดเจนนะยังไงก็ขอให้คุณ ได้สุขสมหวังในสิ่งที่หวังแล้วกันเออขอให้เขาเป็น partner ที่ดีของคุณแล้วกันนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดาไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงคนกองที่สองนะคะหัวข้อก็คือวันนี้เราจะได้ไม่ใช่วันนี้สิเอ่อในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เราจะได้แอบแซบกับเขาคนนั้นไหมเออตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นเลยนะคะคนกองที่เนี่ยคนกองที่สองสิฉันพูดผิดอีกแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะมาดูกันก่อนสิว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สองกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขามีความคิดที่อยากจะแอบแซบกับเราบ้างไหมเออมาดูความคิดความรู้สึกเขา ขอห้าใบค่ะ เป็นโดยรวมนะ ฟังขำๆไปแล้วก็เหมาะกับสถานะที่แบบว่า ยังไม่ได้ชัดเจนอะไร อาจจะคุยอาจจะแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้ยเจ้าชู้ตัวพ่อเหมือนกันนะคะ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย อืม กุ้งกรีม กุ้งกรีม บอกเลย อ่า ถามว่ามีความรู้สึกว่าคิดอยากจะแอบแซบไหม เรามองว่าเขาก็มีความคิดอยู่ ด้วยความที่เป็นผู้ชายอะเนาะ ด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์แพรวๆ เออ ก็มีความคิดที่จะแอบแซบอยู่ แต่เขารู้สึกว่า อ่า เขากลัวผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากแอบแซบกันแล้ว มันอาจจะส่งผลไม่ค่อยดี อาจจะเกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดเอฟเฟกต์บางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่คาดคิด ไม่ได้เป็นไปดั่งที่หวังนู่นนี่นั่นน่ะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะระวังตัว ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปได้ ทั้งที่จริงในใจเนี่ย โอ้ยสายตาหยาดเยิ้ม ช-ชวนฝันอะไรอย่างงี้ เออ จริงๆก็อยากอยู่นั่นแหละ แต่กลัวผลพวงตามมาแล้วมันจะไม่โอเค กลัวเกิดแซบกันไปแล้ว เอ่อ หนึ่ง อาจจะมีอุบิเหตุระหว่างแซบหรือเปล่า หรือว่าหลังจากแซบกันแล้ว เออ สถานะความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในแบบไหนนู่นนี่นั่นน่ะ เออ เขาเหมือนแบบ เขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวล ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความกลัวอยู่นะจ๊ะ มีความคิดเยอะคิดมาก อืม แต่จริงๆก็ถามว่าอยากไหมก็อยากอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก อยาก เออ อ่ะ มาดูซิว่าในสามเดือนนี้นะ จากวันที่ดูคลิปนี้ บางคนอาจจะถามในปีนี้ก็ได้ เออ รีบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ว่าจะมีโอกาสได้แอบแซบกับเขาคนนั้นไหมนะคะ สำหรับคนกองที่สอง คนที่คนที่คนที่สอง อยู่ๆก็ลิ้นพันกัน คนที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ย คนกองที่สองจะได้แอบแซบกับเขาไหม ในสามเดือนนี้ ขอห้าใบค่ะ อืม โอ้ย Devil มาเลยนะจ๊ะ แปดถ้วย The Death อืม สิบเหรียญสี่ถ้วยบอกเลยว่าโอกาสน้อย แม้ว่าจะมีแรงดึงดูด แม้ว่าจะมี passion บางคนอาจจะอยู่ไกลกัน ดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ บางคนมาดูเนี่ยนึกถึงคนเก่าๆก็ได้ด้วยนะ คนที่จบกันไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะได้แอบแซบไหมบอกเลยว่า ค่อนข้างยาก มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของสังคม เรื่องของสถานะ เรื่องของครอบครัว หรือตัวเขาก็ไม่โสดแล้วนั่นเอง เออ มีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อนข้างยาก แต่ว่าจริงๆอ่ะ ใบแรกอ่ะ เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูด ค่อนข้างที่จะมี passion บางอย่าง มันเหมือนอาจจะมีโอกาสเกือบจะได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ ช่วงเนี้ยที่ถามถึงอ่ะ เออ คำตอบมันก็อาจจะ no นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากตัวเราด้วยที่ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เต็มที่ ยังไม่ได้แบบว่าตอบสนองเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะคะ อืม ยังไงก็ แล้วเรารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะติดในเรื่องของ เอ่อโอกาสด้วยนะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยหรือสถานที่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยก็เลยทำแบบว่าไม่ได้แอบแซบกันนะจ๊ะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคนชิลๆนะแล้วก็ถ้าเกิดคนที่คนถามถึงอ่ะเอ่อคนที่เลิกลากันไปแล้วอ่ะเรามองว่า move on เถอะค่ะอืมอาจจะไม่ได้แอบแซบกันแล้วนะจ๊ะยังไงก็เป็นโดยรวมนะคะ เอ่อฟังเพื่อความบันเทิงยังไงมาดามวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายกองที่สามนะจ๊ะตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นที่คนกองที่สามอยากจะรู้อยากจะถามถึงว่าเราจะมีโอกาสได้แอบแซบกับเขาไหมในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เอ่อต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรสถานะไม่ชัดเจนพูดคุยกันอยู่แอบลงแอบชอบแต่ว่ารู้จักตัวตนกันแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นองค์โดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นมีความคิดอยากจะแอบแซบกับเราบ้างไหมเออมาดูความคิดเขาก่อน อืมคิงไม้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ใช้เล่นอยู่เหมือนกันนะ สองดาบ ในถ้วยอืม Strength The Moon แล้วก็หกดาบเรามองว่ามันก็มีบ้างเออไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็มีบ้างแล้วก็อาจจะคิดวนๆเวียนๆแต่ไม่สามารถทำอะไรในแบบที่ใจเขาคิดได้เออ หนึ่งในที่นี้บางคนอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ อ่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ติดต่อไม่ค่อยได้สื่อสารได้เหมือนกันนะคะหรือไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้แต่ถ้าถามเรื่องของความรู้สึกว่าเขามีไหมอ่ะเราบอกเลยว่าบางคืนมีบางอารมณ์มีคือมันไม่มากไม่บ่อยแต่มันก็ไม่หายมันก็มีความ แบบว่ารู้สึกบางอย่างว่าเออถ้าได้ลองแล้วก็น่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคิดว่าก็คงจะไม่ได้ลองหรอกเออด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามเรื่องของความรู้สึกก็อย่างที่บอกนั่นแหละก็มีมีความเป็นแบบว่าผู้ชายอยู่ถ้าเกิดผู้หญิงมาดูนะคะเออก็มีความรู้สึกกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มบางอย่างอยู่มีความต้องการอยู่นะจ๊ะแต่ก็อาจจะไม่ได้มากไม่ได้บ่อยนะเธอเฉพาะบางเวลาที่อ่อนไหวอืม อ่ะแสดงว่าคนกองนี้ก็ยังสวยยังอยู่ในสายตาเขานะจ๊ะเออมาดูซิว่าในหนึ่งถึงสามเดือนนี้ เราจะได้แอบแซบกับเขาไหมมีโอกาสจะได้แซบกับเขาไหมนะจ๊ะ เก้าถ้วย หกไม้ Temperance อ่าเรามองว่ามีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะอ่ะจริงๆมี แต่ว่าตัวเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าเชื้อเชิญนิดนึง เขาจะมีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการอ่อย มีการอ้อย แต่ก็ไม่ได้เข้ามาหาเราตรงๆนะคะ เหมือนรอดูท่าที เหมือนมีการแกล้ง เหมือนมีการเล่นเกมในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ว่าเฮ้ย เฮ้ย เราจะมีท่าทียังไง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดได้เปิดใจคุยกัน หรือว่าบางอารมณ์ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บรรยากาศมันพาไปอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่าปุบปับรับโชคนะจ๊ะ <laughs> เออ ค่อนข้างที่จะปุบปับรับโชคได้เหมือนกัน เออ ถ้ามีโอกาสได้เจอได้มาพบได้มาอะไรอย่างเงี้ย อืม มีโอกาสเหมือนกัน แล้วก็เรารู้สึกว่า อ่า ลีลาของเขาถ้าเกิดดูจากหน้าไพ่นะ ค่อนข้างที่จะทั้ง ออกแนวดุได้ แล้วก็มีความอ่อนโยน มีความห่วงใย มีความใส่ใจเราเหมือนกัน แล้วก็ดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกัน เออ มีโอกาสอยู่ คนกองนี้บอกเลยว่าโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราเนาะ อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะจ๊ะ อืม แต่เรามองว่ากว่าจะไปถึงขั้นนั้นนะ บางคนอาจจะเกินหก เกินสามเดือนนะ บอกเลย มันอาจจะต้องมีการแบบว่า ตัวเราก็ต้องแพรวๆว่ะเธอ นึกออกปะ ถ้าเราไม่ได้แพรวๆเราก็อาจจะอดนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องมีการลงทุน มีการเข้าหา มีการอ่อย มีการอ้อย แล้วก็อาจจะใช้บรรยากาศบางอย่างนะ แต่ถ้าเครื่องติดแล้วก็สตาร์ทติดง่ายเลยนะคะ เออ บอกเลยนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นการดูโดยรวม ดูขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆเนี่ยรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชา